สวัสดีครับ ผม นายเศรษฐวุฒิอากลวันนี้เราสิมาเฮ็ดข้าวผัดกันนะครับ ดูวัตถุดิบดูวัตถุดิบครับ อ๋อมีซีอิ๊วขาวครับเออซอสหอยแล้วก็เออ เอออะไรนะครับอันนี้เออน้ำมันน้ำมันพืชครับแล้วก็รสดีแล้วไข่ไก่แล้วก็กระเทียมครับแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ผงนะครับ ขั้นขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเอาข้าวข้าวไปหุงนะครับเราเราต้องใส่น้ำก่อน อันนี้มันผมใส่เยอะเกินนะครับต้องเอาออกเลย ได้ได้แล้วครับเราเราก็เอาไปหุงครับ ระหว่างรอข้าวหุงนะครับเรามาทุบหอมรอนะครับ Stop พอ อ่าพอพอข้าวหุงสุกแล้วครับเราก็ถอดปลั๊ก ตักใส่จานเตรียมผัดนะครับ เอ่อขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่เอา ใส่น้ำมันลงกระทะแล้ว แล้วก็เอาหอมใส่แล้วก็เอาหอมลงผัดนะครับ เราเราเราเอาไข่ลงไปคนก่อนนะครับ มันจะแตกหมดอ่ะมันจะแตกอ่ะ น้ำมันเดือดนะ เรารู้สึกว่าน้ำมันจะแห้ง ก็ใส่เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย เอาเลย เราก็เอาข้าวลงไปผัดต่อ เราขั้นต่อไปแล้วก็เอาข้าวข้าวลงไปผัดนะครับ เยอะเลยเยอะเยอะ ไป พอนแก๊สไป ใส่เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ควรให้มันละเอียดหน่อยครับ แล้วก็ซอสหอยนะครับ เราใส่ซอสหอยต่อนะครับ
น้ำตาล
เราก็ใส่ น้ำตาลต่อครับ ว้าว น้ำตาลหกพอเสร็จแล้วนะครับเราเราก็ใส่จาน
เออ
เราสิมาซีเมืองกันนะครับ อีกอะมะขาด